รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟิตให้เฟิร์มนะคะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะ มาดูแลสุขภาพร่างกายกับดิฉันนะคะครูแอน Fit to Fly Studio ค่ะ วันนี้นะคะแม่เมย์มาในตอนที่ 19 แล้วนะคะ แม่เมย์อายุ 66 ปีนะคะ แต่มีความแข็งแรงตามลำดับเลย เพราะว่าได้ฝึกร่างกายนะคะ อยู่ในระเบียบในขั้นตอนที่ดีมากๆนะคะ การฝึกการหายใจนะคะ posture นะคะ หัวจรดเท้านะคะทำได้ค่อนข้างดีมากนะคะท่าต่างๆนะคะที่เราได้นำเสนอไปนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ เปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ทบทวนนะคะ ยิ่งทบทวนพื้นฐานได้ดีเท่าไหร่นะคะ การที่เราจะฝึกท่าถัดไปนะคะ ที่แข็งแรงขึ้นก็จะง่ายนะคะ อย่ากระโดดข้ามตอนนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูแอนขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญแม่เมย์ก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาในตอนที่ 19 นะคะ จะเป็นการฝึกการยืนนะคะ ปกติเนี่ยเราก็ยืน2ขาจับมือ2มือนะคะ วันนี้ครูแอนนะคะจะมาฝึกนะคะ ให้ยืนนะคะ แบบขาทีละข้างนะคะ สลับ challenge นะคะ พร้อมกับสลับการ balance มือ challenge ด้วยนะคะ แถมยังจะ mix and match แขนและขาไปด้วยกันด้วยนะคะสำหรับแบบนี้นะคะ เราจะฝึกได้ดีเลยนะคะ ในตำแหน่งการยืนและการ balance ตัวนะคะ อย่าลืมว่าลมหายใจนะคะ มีความสำคัญในการออกกำลังกายมากๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆท้องป่องหายใจออกนะคะ ท้องแฟบเกร็งหน้าท้องนะคะ Chest up ยืดคอยาวนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การ warm up ก่อนเลยนะคะ คุณแม่เมย์ค่ะ เราก็จะเริ่มจากการนะคะ เริ่มจากการ warm การหายใจก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งนะคะ เราจะต้องนะคะ หายใจให้ยาวที่สุดนะคะ หายใจเข้าหายใจออกให้ยาว มาเริ่มกันเลยค่ะ จับไว้ที่ใต้กระบังลมแบบนี้นะคะ ตรงกระบังลมใต้หน้าอกนะคะ หายใจเข้าลึกทางจมูกนะคะ ท้องป่อง หายใจออกยาวทางปากค่ะ ท้องแฟบ ให้ยาวที่สุดเลยนะคะ เอาใหม่นะคะ หายใจเข้าลึกท้องป่อง หายใจออกยาวท้องแฟบ ดีค่ะ ระหว่างที่ทำนะคะ อย่าลืมว่าห้ามเกร็งหัวไหล่นะคะ ให้ยืดตัวตรงนะคะ หน้ามองตรงตลอดนะคะ เก็บหน้าท้อง เก็บก้นนะคะ เข่าตรงแบบนี้นะคะ มาถัดมานะคะ จะเป็นข้อต่อต่างๆนะคะ เริ่มที่นะคะ เอามือนะคะ มือขวาจับ ตัวขมับด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึกเหมือนเดิม หายใจออกยาวค่อยๆ ดันศีรษะมาด้านขวา และค้างไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ เปลี่ยนมือซ้ายนะคะ อ้อมมาจับขมับด้านขวา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวค่อยๆดันนะคะ ดีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ค่อยๆคลายนะคะ ทีนี้มาที่หัวไหล่นะคะ กางแขนออกนะคะ หมุนหัวไหล่กันช้าๆนะคะ ไปด้านหลังก่อนนะคะ คุณแม่เมย์เวลาหมุนๆเล็กๆ 2 3 4 5 ดีค่ะ 6 ดีค่ะ
7 8
มองตรงนะคะ
9 10
ค่ะ แล้วก็หมุนกลับค่ะ 1
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยื่นมือมาด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกำ แบ กำ 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นะคะ หมุนข้อมือออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนเข้าค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้นะคะ เวลารถติดหรือว่าอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถทำตามได้นะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่มีแรงกระทบกระเทือนต่อข้อต่อใดๆด้วยนะคะ มาที่เอวต่อนะคะ กางขานะคะ จับที่เอวนะคะ โยกไปทางซ้ายเยอะๆค่ะแม่เมย์ ขอเข่าตรง เข่าตรง โยกไปทางซ้ายเยอะๆค่ะ ดีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปทางขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ ให้หมุนนะคะ มาด้านขวาหมุนกว้างๆเลยค่ะ หมุนวงใหญ่ๆนะคะ เวลาทำนะคะ ขวา หลัง ซ้าย หน้าพยายามล็อกเข่า1นะคะ ช้าๆนะคะ 2 เวลานะคะ เราก้มนะคะ ด้านหน้านะคะ เพื่อให้บิดไปข้างหลังเยอะๆนะคะ ซ้ายด้วยค่ะ 1 2 นะคะ 3 4 5 ค่ะ โอเคค่ะ ต่อนะคะจะเป็นเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะ เดี๋ยวแม่เมย์ลองเขย่งปลายเท้าทีละข้างนะคะ ด้านขวาก่อน หายใจเข้าลึก ออกยาว 1 ไป 2 ดีค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ โอเค เชิญด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของ combo set นะคะ ให้แม่เมย์จับผ้าเลยนะคะ ถ่ายน้ำหนักมาด้านซ้าย ยกขาขวาขึ้น ช้าๆค่ะ เข่าชิดติดอกค้างไว้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ยกขาซ้ายต่อนะคะ ช้าๆนะคะ ถ่ายน้ำหนักด้านขวา ยกขาซ้ายขึ้นช้าๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ กางขานะคะไว้นะคะ กว้างกว่ากระดูกสะโพกเล็กน้อยนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมายืดหลังนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวเหมือนมีคนดันมือแม่เมย์ไป แต่ให้ล็อกสะโพกไว้ด้านหลัง หน้ามองตรงนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านสามารถทำตามได้นะคะ โดยที่เราจะใช้โต๊ะหรือเก้าอี้ได้แทนนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอ็นไปด้านซ้ายนับ 1 ไป 2 ด้านขวาช้าๆค่ะ ข้อห้ามนะคะสำหรับคนที่ก้มหน้าไม่ได้นานนะคะ เราก็จะเลี่ยงนะคะใช้ท่า warm up อื่น โดยที่ไม่ก้มหน้านานนะคะ ใช้เงยหน้าแบบนี้ได้หรือจะใช้ 45 องศาได้นะคะ เท่าไหร่แล้วคะแม่เมย์ 7นะคะ คลายหัวไหล่หน่อยนะคะ 8 9 และ 10 นะคะ ให้แม่เมย์เวลาขึ้นให้โก่งตัวนะคะ หลังล่างหลังกลางหลังบนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะต่ออีกนิดนึงนะคะ ให้แม่เมย์นะคะ เอาเข่าขวาขึ้นแบบเมื่อกี้ถ่ายน้ำหนักขึ้นมา พร้อมกับดันไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ครูเซฟให้ ยกเข่าขึ้นอัพ 1 และแทงมือไปด้านหน้าแทงขามาด้านหลัง หน้ามองด้านหน้านับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆ โก่งตัวขึ้นแล้ววาง ขอขาซ้ายเพิ่มนะคะ ถ่ายน้ำหนักด้านขวานะคะ ช้าๆค่ะ นับไปเรื่อยๆค่ะ ยืดหน้ามองตรงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการวอร์มนานหน่อยก็ให้ประมาณข้างละ 8 ครั้งนะคะ นับไปข้างละ 4 8 ครั้งนะคะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ แม่เมย์เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยืนบนผ้าแล้วฝึกกันนะคะ เริ่มต้นที่ด้านล่างต้องเช็คก่อนทุกครั้งนะคะ ว่าแม่เมย์ balance ขาข้างเดียวได้ดีหรือไม่นะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเริ่มต้นที่ขา pike เหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกเตะขาขวาขึ้น up ค้างไว้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แสดงว่าเห็นไหมคะ เราจะฝึกกัน นะคะ เรียบเรียงด้วยนะ เรียบเรียงของความคิดความจำด้วยนะ ซ้ายหรือขวานะคะ ไม่แปลกนะคะ ค้างไว้นะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 อย่าเพิ่งเอาลงนะคะ ครูไปต่อนะคะ ปลดมือซ้าย 10 9 8 7 6
5
5 4 3 จับไปด้วยค่ะ 2 1 ให้จับผ้าด้วยนะคะ
4 2
ดีค่ะ นับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เยี่ยมเลยค่ะ วางเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ขอด้านซ้ายต่อนะคะ จับผ้าไว้นะคะ ถ่ายน้ำหนักไปด้านขวาเตะขาซ้ายช้าๆค่ะ ยก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เปิดมือขวาค่ะ อย่าเพิ่งเอาลงค่ะ 10 9 8 7สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
5
ถ้าไม่มีผ้านะคะ
4
ให้ใช้
3
โต๊ะหรือเก้าอี้ได้นะคะ
2 1
ในการพิง อย่าเพิ่งเอาลงค่ะกางเตะขาออกไปจับผ้ามาด้วยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ โอเค 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่อยๆนะ
8 6 4 2
คุณแม่เมย์อย่าเพิ่งเอาขาลงนะ ไปต่อนะ ค่อยๆโน้มไปข้างหน้า แทงขามาข้างหลัง โน้มไปเลยค่ะ ช้าๆ ดีมากเลยค่ะ ดูนะ ตอนนี้แม่เมย์นะคะ เกิน 30 วิไปแล้วนะคะ การยืนขาเดียว 10 9 8 7 คว่ำสะโพกลงนิดหนึ่ง 5 4 3 2 1 เยี่ยมเลยโก่งตัวขึ้นค่ะ เดี๋ยวขออีกข้างนะคะ โอเคค่ะ ขอท่าเดียวกันนะคะ แต่เป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เตะขาขวาขึ้นหน้า หายใจเข้าออกลึกโน้มตัวไปข้างหน้า เตะขาขวาไปด้านหลังนับ 1 2 คว่ำสะโพกลงค่ะดีปลายเท้าพอยค่ะ
3 4 5
สวยค่ะ
7
คอยืดยาว
8
สวยค่ะ
9 10
ค้างไว้นะคะ ดีมาก คุณแม่แม่ลองปล่อยมือขวาสิคะ มือขวา มีการหนีบมือซ้ายด้วยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอยู่ค่ะ คว่ำลงช้าๆ ครูช่วยเซฟ ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยมือ ปล่อยผ้าไปเลยค่ะ คว่ำสะโพกลง ย่อเข่าซ้ายเล็กน้อย ตึ้ม ดี เก่งมากเลย เยี่ยมเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันนะ ไม่ต้องเก่งค่ะ ดี 10 9 นับ
8
ดี
7 6 5 4 3 2 1
เยี่ยมเลยค่ะ ลูกยืน ว้าว วันนี้ครู challenge ไปเยอะเลยค่ะ มายืนหลังผ้านะคะ วันนี้จะฝึกการยืนบนผ้านะคะ แต่จะฝึกจากปกติจะจับ2มือ ยืน2ขาใช่ไหมคะ เราจะค่อยๆสลับทีละข้าง challenge ทีละข้างนะคะ กดผ้าลง ถ่ายน้ำหนักมาด้านซ้ายยกขาขวาขึ้นค่ะ วาง จับสูงพับเข่ามาด้านหน้านะคะ เตรียมตัวนะคะ ช้าๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยกตัวขึ้นสูงเลยค่ะ สวยมากค่ะ เอาขาเข้าไปวางเลยค่ะ โอเคค่ะ จำได้ไหมคะ แรกๆเราจะฝึกนะคะ ใช้ผ้าผืนเต็มนะคะ ผ้าเต็มผืนเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเริ่มใช้ผ้าเดี่ยวตลอดแล้วนะคะ จะเป็นระดับกลางเข้าระดับสูงแล้วนะคะ คุณแม่เมย์ค่ะ จำได้ไหม กามเทพขวาขอ1ครั้ง ช้าๆใจเย็นๆ ข้อมือไม่หัก เยี่ยมเลยค่ะ challenge ขาขวา ขาเซ หุบเข่ามาด้านหน้าได้ไหมคะ หนีบเข่ามาด้านหน้าเลยค่ะ ดีค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ คอไม่หดนะคะ สวยค่ะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 เก็บแขนวางขาค่ะ ถัดไปขอด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว push เหยียบให้เต็มนะคะ10 9 8 7 6
5
5 4 3 2 1 ค่อยๆพายเซ่ขาซ้าย
4 3 1
หนีบไว้ดีค่ะ ก็ยืดยาว chest up ดีค่ะ
1 2
แขนตรงเลยค่ะ
3 4 5 6
เก่งมากค่ะ
7 8 9 10
โอเค วางขาเก็บแขน โอเคค่ะ เดินย่ำย่ำ ถ้ามีอาการเหนื่อยให้บอกครูเลยนะคะ เราจะพักได้นะคะ ไม่ต้องต่อเนื่องนานนะคะ เราต้องดูผู้เรียนเป็นหลักนะคะ ทีนี้ครูจะลอง challenge มือบ้างนะคะ ขาเหยียบเหมือนเดิม ลองให้แม่เมย์เปิดมือซ้ายดูค่ะ เปิดมือเฉยๆ นับหน่อยค่ะ
1 2 3
ลองโบกมือด้วย นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เยี่ยมเลยค่ะ ขอด้านขวาต่อนะคะ เปิดมือขวา ยืนให้ตรงไปเลยค่ะ
1 2
ไม่ต้องหักมือมากนะคะ ประมาณนี้พอ
3 4
ไม่ต้องหักข้อมือมาก
5
โอเคค่ะ สวย
7
ลงให้สุด ขึ้นให้สุดดี
8 9
สวยค่ะ
10
โอเค จับผ้า เราจะไม่มีการปล่อยมือสองมือเด็ดขาดนะคะ ในการเรียนการสอนของเรานะคะ จะต้อง safe ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะจบ Advanced นะคะ เราถึงจะให้ design class แบบอิสระได้นะคะ ลองยกพาเซ่ขาขวาค่ะ 1 จุดนะคะ หนีบไว้ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ลองนะคะ เปิดมือซ้ายออกค่ะ และโบกเหมือนเดิมค่ะ สวยๆค่ะ ลงให้สุดขึ้น 1 ปัง 2 ดีค่ะ
2
สวยค่ะ
3
ดีค่ะ
4
สวยค่ะ
5 6 7
สวยค่ะ
8 9 10
เหมือนเดิมเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ พาเซ่ขาซ้ายค่ะ ถ้าเมื่อยบอกคุณนะคะ ขออีกข้างหนึ่งค่ะ เปิด 1 สวยค่ะ
2
ค่อนข้างนิ่งนะคะ
3
ดีมากๆเลยนะคะ
4
แถมยังหายใจด้วย
5
เราใช้การหายใจนะคะ ที่การพูดนี่นะคะ
7 8 9 10
โอเคค่ะไหวอยู่ไหมคะไหวนะโอเคครูจะไปต่อนะจากกามเทพจะลอง mermaid ดูนะคะบนผ้านะคะยืนสองข้างเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะลองนะคะเปิดมือซ้ายเปิดมือซ้ายเฉยๆแล้วย้ายไปด้านขวา เอนตัวมาด้านหลังนิดหน่อยและเอนไปด้านขวาแขนตึงสวยค่ะจำ mermaid ได้ไหมคะ โอเคค่ะตัวจะเอียงใช่ไหมคะ ค่อยๆลื่นมือลงช้าๆ โอเคยังไม่ให้ปล่อยมือเลยนะคะลองพาเซขาซ้ายสิคะว้าวหนีบไว้ได้ค่ะ โอ้สวยมากนะคะ นี่นะคะเป็นท่าของ mermaid นะคะใช้สองมือก่อนนะคะลองไหวไหมคะยังไหวอยู่ไหมคะเปิดมือได้นะคะโอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ ค่อยๆจับผ้านะคะยกตัวขึ้นดึงศอกเก็บหน้าท้องวางขาก่อนค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ขออีกหนึ่งครั้งนะคะ เปิดมือขวา ย้ายมาด้านซ้ายเลื่อนมือซ้ายต่ำลง ครูอยู่เซฟนะคะต่ำลง ดีค่ะพาเซ่ขาขวา โอเค เปิดมือซ้ายถ้าใครไม่นิ่งนะคะไม่มั่นใจห้ามเปิดมือเด็ดขาด โอเคไหมคะสวยเลยค่ะ โอเคค่ะจับยกตัวขึ้น ยืดอัพ สวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวครูแอนให้แม่เมย์พักก่อนย่อตัวลงมายืนด้านหน้าได้เลยค่ะขาวาง โอเคนะคะเดี๋ยวให้แม่เมย์นั่งที่พื้นก่อนนะคะ นั่งหลังตรงนะคะ ทีนี้เวลาเราฝึกนะคะนานๆนะคะให้นะคะเฟกข้อเท้าขึ้นแล้วก็พอยลงแบบนี้ ทำทางบ้านได้นะคะ นับเลยค่ะ
8 7 6 5
ดีค่ะ
4 3 2 1
ดูนะคะลองสลับบ้างนะคะเพื่อเป็นการฝึกประสาทสัมผัสสลับ ขวา ซ้ายดีค่ะเข่าตึงขวา ซ้ายเท่าไหร่ละคะ
9
ดีค่ะ
8 7 6 5 4 3 2 1
โอเคค่ะ แล้วก็ฝึกหมุนนะคะ ลงก่อนปั๊บดูนะคะ ใช้ฝึกได้นะคะ คนที่ปวดนะคะ ปวดขาปวดข้อเท้านะคะ เจ็บเท้านะคะ ใช้กดช้าๆนะคะ แล้วแบะออกแบบนี้นะคะ แล้วหมุนขึ้นนะคะ ถ้ามีคนที่บ้านช่วยยิ่งดีเลยนะคะ กดลง หายใจเข้าออกลึกยาวค่ะแม่เมย์ กดขาลงให้ตรงค่ะ ไม่ต้องงอตามนะคะ ตรงอย่างเดียวนะคะ บิดออก หมุนขึ้น เห็นไหมคะ ลง ดีเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เรื่อยๆเลย เข้าออกสลับกันบ้างค่ะ เห็นไหมคะ เยี่ยมเลยค่ะ โอเคนะคะค่อยๆลุกขึ้นยืนนะคะ เมื่อกี้จะเป็น ตัวของนิ้วเท้าแล้วนะคะ ข้อเท้าแล้วทีนี้เป็นมือบ้างอย่าลืมนะคะกำแบเมื่อไหร่เราฝึกเยอะๆนะ กล้ามเนื้อมัดเล็กที่นิ้วนะคะ ที่นิ้วเท้านิ้วแขนขานะคะทำตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะ หมุนข้อมือด้วยเช่นกันจำได้ไหมคะ หมุนเข้าและหมุนออกนะคะ ดีมากค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตอนที่ 19 นะคะ ท่ายืนขาเดียวนะคะ วันนี้ครูแอนให้ challenge ไปเยอะเลยนะคะ ในการสลับแขนขาหรือว่าการผสมกามเทพกับ mermaid นะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะค่ะหลังจากออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ อย่าลืมว่าเราต้อง cool down ด้วยเพื่อให้กล้ามเนื้อเรานะคะ ได้ relax ผ่อนคลายหลังจากออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะออกกำลังกาย 30 นาที 60 นาที อันนี้แล้วแต่แผนการเรียนการสอนของแต่ละท่านนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูแอนจะพาคุณแม่เมย์ cool down on mat นะคะ บนพื้นนะคะ เชิญแม่เมย์นั่งขัดสมาธิสบายๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มต้นจากที่นะคะ cool down ที่ ศีรษะก่อนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กางแขนออกนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็ทำตามกันได้นะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว เอามือขวาแตะ นะคะ ที่หน้าผากด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆค่ะ ขมับด้านซ้ายนะคะ ให้เอามือขวามาแตะนะคะ เวลาเรายืดนะคะ ยืดให้รีแลกซ์ผ่อนคลาย หายใจยาวๆ อย่าลืมว่าระบบลมหายใจสำคัญนะคะ 5 4 3 2 1 เปิดนะคะ และมือซ้ายนะคะ ปาดไปที่ขมับด้านขวานะคะ ค่อยๆ หายใจเข้าลึกออกยาวยืดนะคะ 5 4 3 2 1 นะคะ ไปที่นะคะแขนเหมือนเดิมนะคะ เอามือขวานะคะ อ้อมมาจับสะบักด้านซ้ายนะคะ ดูดีๆนะคะ ถ้าเรากดลงได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆเลื่อนมือลงไป นะคะ ให้มือขวาแตะสะบักด้านซ้ายลึกๆนะคะ เห็นไหมคะ ศอกก็จะเข้าลึกไปที่หลังศีรษะแบบนี้ และอีกมือนึงด้านซ้าย ค่อยๆยืดให้สุดและจับ ข้อศอกขวาเห็นไหมคะ ทุกท่านทำมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ ท่าแบบนี้แต่ครูจะลงรายละเอียดให้เยอะขึ้นนะคะ พอศีรษะนะคะ เราขัดกับศอกขวาแล้วเนี่ย หน้ามองตรงนะคะ ให้เปิดหัวไหล่เยอะๆ หายใจเข้าลึก ออกยาวแล้วกดหัวไหล่ขวาลงไปอีก เห็นไหมคะ จะได้เยอะขึ้นอีกแล้วตึงนะคะ ยืดได้อีกเยอะเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวนะคะ ค่อยๆ เอนช้าๆ ใครไหวก็ค่อยเอนนะคะ ให้นั่งนะคะ ซิทโบนนั่งเต็มพื้นแบบนี้นะคะ ไม่ให้ก้นยกนะคะ 5 4 3 2 1 กางแขนออก ขออีกหนึ่งข้างค่ะแม่เมย์ค่ะ มือซ้ายจับสะบักขวา ดูนะคะ ค่อยๆขยับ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  เห็นไหมคะ มันจะตึงขึ้นนะคะ ศีรษะมองตรงค่ะ ขัดไว้นะคะ และมือขวาจับศอกซ้าย ศีรษะอย่าเอนนะคะ หน้ามองตรงนะคะ ให้อยู่หน้าแขน และดันศีรษะมาเพื่อเปิดไหล่ซ้ายมากขึ้น เห็นไหมคะ ค่อยๆดันศอกลงช้าๆอีก หายใจยาวๆ และเอนมาด้านขวา คุณแม่เมย์ตึงไหมคะ หายใจสู้นะคะ หายใจช้าๆยาวๆนะคะ นั่งให้เต็มเลยค่ะ ดีค่ะ พอค่ะ เปิดแขนค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ให้แม่เมย์ตะแคงตัวนะคะ ให้กล้องดูด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรากระเถิบเข้ามานิดนึงค่ะ ให้ขาอยู่ในเบาะนะคะ โอเคค่ะ กางขาขวาออกไปเท่าที่ไหวข้างเดียวก่อนนะคะ ดูนะคะ อย่าให้มีร่องเลยนะคะ ขานะคะ องศาปรับได้นะคะ ตามผู้เรียนนะคะ ใครสปิดมากก็มากนะคะ ใครสปิดได้น้อยเริ่มน้อยๆก่อน แต่ขอให้นั่งเต็มก้น หายใจเข้าลึกยืดมือตรง หลังตรงดูนะคะ คอบ่าไหล่ตรง เก็บหน้าท้องช้าๆนะคะ ค่อยๆนะคะ เอนตัวนะคะ เปิดไปด้านข้างช้าๆ เห็นไหมคะ ถ้าใครไหวนะคะ ค่อยๆนะคะ ใครไม่ไหวมืออาจจะอยู่แค่นี้ก็ได้ แต่ขอให้ตัวนะคะ และขาถูกต้องนะคะ 5 4 3 2 1 ช้าๆค่ะ หายใจเข้าลึก ขอด้านซ้ายด้วยค่ะ สลับขาเก็บขามาก่อนนะคะ ขาขวาเก็บ ซ้ายยืดตึงดูนะคะ ขาไม่มีร่องนะคะ ไปค่ะ ค่อยๆเอนตัวช้าๆค่ะ ดีค่ะ ค่อยๆยืดตัวไปเลยดีมากค่ะ ดูนะคะ เปิดหัวไหล่แบบนี้นะคะ ช่วยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ หายใจยาวๆนะคะ โอเคค่ะ โอเคทำข้างละ8เซตได้นะคะค้างไว้8ครั้งได้2ขาบ้างค่ะ ดูนะคะ ยืดมือสูงนะคะเหมือนมีคนดึงมือไปไกลๆเวลายืดสังเกตนะคะให้ดึงหลังล่างยาวๆห้ามก้มหลังบนเร็วหน้าเชิดไว้ก่อนยืดให้หลังตรงที่สุดแล้วมือแตะไกลที่สุดนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวเราคนที่ช่วยกดนะคะคุณครูนะคะหรือจะ ให้คนที่บ้านนะคะช่วยเราให้กดตรงหลังล่างเท่านั้นนะคะให้ใช้ข้อมือแบบนี้อย่าผลักแรงนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกนะคะแล้วงอศอกช้าๆดันช้าๆค่ะ เยี่ยมเลยค่ะงอศอกช้าๆค่ะเงยหน้าก่อนได้นะคะแล้วค่อยๆยืดหลังให้ยาวเลยค่ะแม่เมย์เยี่ยมมากค่ะ5 4 3 2 1กลับมานั่งขัดสมาธิเหมือนเดิมค่ะคุณแม่เมย์ โอเคค่ะกำแบนิดนึงนะขอนิดนึงกำแบ กำแบกำแบนะคะขอประมาณ 10-20 ครั้งนะคะโอเคค่ะลุกขึ้นยืนนะคะ โอเคขออีกหนึ่งท่าเป็นข้อเท้านะคะแม่เมย์เป็น1และ2และ3 4 5ทุกครั้งอย่าลืมนะคะหัวจรดเท้าสำคัญนะคะในการคูลดาวน์นะคะจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บหลังออกกำลังกายนะคะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการคูลดาวน์ on mat ค่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากชมรายการย้อนหลังนะคะอย่าลืมเข้าไปชมได้ที่ www.etvthai.tv นะคะในรายการฟิตให้เฟิร์มค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูแอนนะคะกับแม่เมย์นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะตอนถัดไปจะเป็นตอนที่ 20 แล้วนะคะติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ